ก็ขอสวัสดีนะวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Terraria นะฮะเป็น ภาคหนึ่งนะ โอเค อันไหนมันเป็นเพศชายวะ อันนี้น่าเป็นชายปะ อันนี้เป็นผู้หญิงนะโอเคอ่านไม่ออก ผิวเนี่ย ผมเอาเราจะรีบสร้างอะ สีน้ำตาล สีผมเลือกตรงไหนเอาตรงนี้ ผมชอบสี เหลืองอะ มันเท่ดีผมชอบสีเหลือง เหลืองทั้งชุดเลย เหลือง เหลือง <laughs> ผมให้เหลืองให้หมด โอเคประมาณนี้ โอเค ชื่อก็จะเป็น อะไรดีชื่อภาษาไทยปะ ไม่ได้ เอาเป็นว่า202 ร้อย เล่นอันนี้ ใส่อันนี้ โอเค ชื่ออันนี้ก็ อะไรก็ใส่ไปฮะ ก็รอมันโหลด ซึ่งเป็นอะไรที่นานมาก แต่ก็ไม่นานอะ ประมาณ30 วิ โอเคก็รอกันไปฮะ โอเคนะมันจะเป็นอะไรที่นานนะ นานประมาณ1 นาที อะไรประมาณนี้ งั้นก็เดี๋ยวจะมาแล้ว โอเคนะมาแล้วฮะ โอเค ดูบ้านดูที่เราเกิดมา ยอด ไหน อะไรวะเนี่ย อะไร255อะไรไม่รู้นะ โอเคเดี๋ยวนี้มันบังไว้นิดนึง เดี๋ยวกดไปถนัด นี่มันคืออะไร คนดูแล้วมันไม่เข้าใจ ขุดไม้หมดฮะ ผมก็เพิ่งเล่นครั้งแรกฮะไม่ค่อยรู้อะไรใครรู้อะไรก็คอมเมนต์มา ใต้คลิปได้นะ เคยต้องไปหาที่สร้างดีๆแล้วมั้งเนี่ย โอเคผมจะถางบ้าน ตัดต้นไม้ โอเค เราต้องรีบสร้างบ้านนะพอเห็นบอกว่าพอมืดจะมีซอมบี้ใช่ปะ ต่อไปต้องรีบสร้างใช่ไหมฮะโอเค เดี๋ยวผมจะเล่นภาคแรกก่อนนะภาคสองก็หลังจากเล่นภาคแรกจบเลยนะ ก็คนอื่น ใครที่ดูของคนอื่นอยู่อะไรประมาณเนี้ยก็ เขาก็เล่นไปถึงภาคสองกันแหละ ผมก็เพิ่งมาเล่น ก็อยากรู้มันจะสนุกแค่ไหน นะ ดูสิ ตัดไม้เอ้ย ลืมเลือกสีผิวเลยสีผิวแม่งกลายเป็น เทาไปเลย โอเคนะ เรียบร้อยเดี๋ยวไปหาที่สร้างบ้านดีๆดีกว่า ตรงนี้พื้นมันชันฮะ เอาวางสักตรงนี้แล้วกันนะ ตัดไม้ทิ้งก่อนนะ ตัวอะไรวะ ตาย ขุดไปเรื่อยๆ อ๋อเราต้องการไม้อย่างจำนวนมาก เดี๋ยวส่วนแรกเดี๋ยวค่อยไปขุดทีหลังฮะตอนนี้เอาชีวิตรอดให้ได้ก่อนแล้วกันตอนมืดจะมีซอมบี้อะไร ตัวอะไร เอ้ยเดี๋ยว มีกล่อง อะไรบ้างเอ่ยเก็บมาให้หมด ไม่รู้มีอะไรบ้างเก็บให้หมดฮะ โอเค มืดเลย ขอขุดดินกันก่อน เพราะเราจะวางบล็อกไม้นะ เดี๋ยวผมก็ไปดูคนดูเขามาบ้านกันแล้วมันสร้างบ้านยังไงนะ เดี๋ยวก่อน ยังไงวะ <laughs> ทำกล่องค้าก่อน เคยทำกล่องคราฟแล้วก็กล่องคราฟเอา ไว้ตรงนี้โอเค ก็ ทิ้งกล่องคราฟลงไปอะไรวันนี้ใช่ไหมดูต่อไปใกล้ๆ มันทำไงวะ มันเล่นยังไงวะเนี่ย ผมใช้กล่องคราฟไม่เป็นนะพูดเลย ใช้กล่องคราฟไม่เป็น มันใช้กล่องคราฟยังไงวะเนี่ย เฮ้ย ก็ไม่น่าใช้ยากนี่หว่า มันใช้ยังไง อ๋อวางได้แล้ว เฮ้ย ไปอันนี้หนึ่ง หนึ่ง ครับ โอเคเดี๋ยว ก็เอาอันนี้ เอามาทำไงวะ มีแล้วนี่หว่า ทิ้งไป โอเค ตรงอันนี้สิ โอเค ก็อันนี้ โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวขอวางก่อน <laughs> เดี๋ยวมันขาดไปได้ไง ปุ๊บ เดี๋ยวทำไมมันวางไม่ได้วะ ช่างมัน โอเคนะ โอเคอุ้ยอะไรวะสัตว์เดรัจฉาน อยากจะเล่นใช่ไหม นี่มาดิ มาดินี่อยากจะเล่นนะ เดี๋ยวขอขุดก่อน โอเค เดี๋ยวต้องเก็บอันนี้ไว้ในบ้านหน่อย เก็บมา ตี มาตี นี่ ไปไหน มา บ้าน เดี๋ยว โปะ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 ไปสูงโปะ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 เดี๋ยวผิดแล้วผิดแล้ว เฮ้ยแล้วก็ไม่ใช่เล่นง่ายๆเนี่ยดูนึกว่าจะเล่นง่ายๆเนี่ย เดี๋ยวปุ๊บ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 ทางไหนวะนะ ไอ้แต่เด้ ทำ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  ปุ๊บ ปุ๊บ โอเคเก็บ เลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค วางตรงนี้ก่อน ปุ๊บ ปุ๊บ โอเคประตู ประตู เดี๋ยวมันต้องวางประตูยังไง โอเค ตั้งยากหายเลย เดี๋ยวมันมีสลามอยู่ในบ้านนะ โอ้ยเดี๋ยวจะตายจะตาย อ๋อมา มา จะลอง จะลอง เคซอมบี้ อู้ยซอมบี้ซอมบี้ตีแรงชิบหาย อู้ยตีแรงชิบหายเลยไอ้เหี้ยออกจากบ้านไม่ได้ไอ้ ชิบหายซอมบี้มา ซอมบี้บุกบ้านโอเค แต่ได้อย่ามาทางนี้สิสัตว์เอ้ย กระโดดขึ้นบ้านปะ ทำไมไม่กระโดดขึ้นบ้านอ่ะ เออ เอ็ดเคตามกูมาได้ตามกูมาทำไม เออกู ตายแน่อย่างนี้ คาไปอย่างนี้แหละ ตายสิ ตายยังตรงนี้ เฮ้ย ขึ้นบ้านก่อน เดี๋ยวทำเขา โอเค ขอโทษหน่อย มันมาอีกแล้ว อะไรเนี่ย เดี๋ยว คือจะไปตรงนี้ทำไม เออไอซอมบี้เนี่ย ฟันแม่ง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  โอ้ยวันนี้จะรอดไหมเนี่ย มา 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 มาอ๋อตรงนี้พังง่ายหน่อย เดี๋ยวกระโดดก่อน โอเค ต่อไปก็ นี้ ปึ๊บ เรียบร้อย เดี๋ยวมันมาอีกแล้ว ไม่ได้แดกเข้าบ้านเข้าบ้าน ปิดไฟก่อน โป๊ะ โป๊ะ เดี๋ยว โป๊ะ โป๊ะ โป๊ะเมื่อกี้ทำไมปักได้วะ โอเคเดี๋ยวลืมบางสิ่งบางอย่าง อย่างนี้ ลืมกำแพงหลัง อ๋อมันปิดไม่ได้ ปัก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  ปัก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 ไฟจัดอีก ไว้ หมดเนี่ยเอาหมด ทำก่อน ไฟไม่หมดนะคราวนี้ ป๊อกป๊อกป๊อก สร้างบ้าน สร้างบ้านหลังหนูไว้ก่อนฮะ หมดอีกแล้ว เดี๋ยวทำไว้เยอะเนี่ย48เลยวะ สมมีมันก็แย่จังเลยเนี่ย ไก่เจออีก นะ ไม่ต่อละครับ เดี๋ยว ยังไม่เสร็จ โอเคเดี๋ยวบนบ้านทำไมมันเป็นอย่างนั้น ช่างมัน สลามมันซะแล้ว อิสลาม เดี๋ยว ต้องเอานี้มาตรงนี้อันนี้มาไว้ตรงนี้ ก็วางไว้ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็ไว้ตรงนี้เดี๋ยวไปไกลเกินแล้วไกลเกินแล้ว ซอมบี้เอ้ย NPC นะ ไอ้ ไหน ยืนเหลือเลย โอเคเสร็จแล้วบ้านเรา เฮ้ยแค่นี้ก็เสร็จที อ่ะเดี๋ยวติดไฟก่อน โอเคติดตรงนี้แหละ ไหนอันนี้มันทำใช้อะไรให้ทอส5ขออันนี้สัก2เลย อ่า ไม่ได้อีกแล้ว นี่คืออะไรเอ่ย มันก็มีอะไรทำเยอะแยะเลยเนี่ย มีเบ็ดตกปลาด้วย เดี๋ยวทำธนูกันดีกว่าเดี๋ยวจะออกไปตัดไม้เดี๋ยวกล่องเก็บของมันใช้อะไรเอ่ย กล่องเก็บของกล่องเก็บของเหรอ มีไหมเกมนี้กล่องเก็บของ รู้สึกเกมนี้จะไม่มีเหรอ กล่องเก็บของอ่ะ กล่องเก็บของไม่มีเหรอครับเกมนี้ ไอเกมนี้ไม่มีกล่องเก็บของไงสลามเอ้ยสลามไอ้สลามไอ้สลามเนี่ย ติดก่อน บอกเขาให้โอเคจะได้เพิ่มเลือด แล้วก็ติดตรงนี้ อันนึงโอเค เนี่ยกล่องเนี้ยไม่มีเหรอต้องหาเองวะ ได้ กดก็ได้วะ โอเคต้องหาเองสินะ โอเค ไว้ตรงไหนดี ไว้ตรงนี้ ขวางประตู เดินไปได้ใช่ไหมเดินได้ไม่เป็นไร ลืมกดเข้ากล่องเหรอ โอเค เอาอันนี้เก็บไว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 ้นะฮะ ไม่ต้อง ก็บ ปึ๊บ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  ปึ๊บอันนี้เดี๋ยวไว้ตรงนี้ อ่ะโอเค เราจะขึ้นไปบนนู้นได้ไง สลามอีกแล้วเหรอ นี่นี่นี่สลามสลามเกียบนะ จะถึงไหมวะเนี่ย เดี๋ยวเดินรอบตรงนี้ก็ได้ ปึ๊บ โอเค มีกล้องมีกล้องมีกล้องฮะมีกล้อง ดูซิมีอะไรบ้าง มีอันนี้เก็บมาเก็บมาเก็บมา โอเค ขอทำทางขึ้นก่อน ปึ๊บ ทำเป็นบล็อกเลย โอเค โอเคแค่นี้ขึ้นได้แหละ ไม่ได้ ขุด สูงเกินขุดไม่ได้อีก ขึ้นไม่ได้อีกใช่ไหม ขุดตรงไหนวะ มันเหลืออยู่แค่อันเดียวนี้ ขึ้นไป <laughs> เออ ขึ้นยากจริงๆ โอเค พังไม่ให้หมด เปิบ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  ปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อย ว้าวขึ้นมาเลยเขาได้สักที โอเคไม้ ปึ๊บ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 ไม้เพียบ ปึ๊บร้อยฮะ ตรงนี้ไล่ล่าตัดไม้อยู่นี่นะ ทำอะไรเหรอ นี่แน่ <laughs> ฟันแม่งเลยอะไรวะเนี่ย โอเค เกมนี้ก็ไม่โหลดใน Play Store แบบเสียตังก็ใน399แบบไม่แท้นะคะ ผมก็โหลดมาแบบไม่แท้แล้วครับ โอเค นี่ใครเอ่ย ลืม คืออะไรวะ ไม่รู้เปลืองตัง โอเค เปิดกล่อง อันนี้เก็บใส่กล่อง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 ใส่กล่องใส่กล่อง ใครไหนซิอะไรทำอะไรกันบ้างเอ่ย อันนี้ไว้ทำอะไรฮะเนี่ย เตาเผาใช้หินใช่ไหม เดี๋ยวไปขุดอันนี้ใช้หิน ธนูอันนี้ธนูอะไรธนูแบบใช้ดาว เดี๋ยวเอาดาวมาดีกว่า ไหนดาวอยู่ไหนเอ่ยอันนี้ใส่กระเป๋า โอเค เดี๋ยวเขาถึงว่าไม้มันหายไปไหนว่าแล้ว เฮ้ย เอาธนูนี้ ปึ๊บ ธนูปึ๊บ เสร็จร้อย เอาไว้ตรงนี้ ไหนเห็นดิ อุ้ยเท่โคตรเท่ อ้าว ไอ้สลามมึงฆ่ากระต่ายมึงฆ่ากระต่ายทำไมไอ้สลามเหี้ยมึงฆ่ากระต่ายมึงฆ่ากระต่ายฆ่ากระต่ายทำไมดูแหมเรายังฆ่าเลยเนาะ โอเคขุดหิน เราจะมาขุดหินกันนะ ปึ๊บ ไปแถวนี้มันสลามมันเยอะจัง สลามอีกแล้วไม่ต้องมายุ่ง ไปไกลๆไปไกลๆไปไกลๆนี่อะไร เห็ด ไอ้สลามอีกแล้วหรือ นี่มาเลยมาเต้มาเต้ ห้าม ฆ่าตายหมด อันนี้อะไร เอาขุด กองไฟไปแล้ว ขุดกองไฟไปแล้ว โอเคโอ้เล่นคล่องเลยคราวนี้ โป๊ะวางเออวาง เดี๋ยวแล้วก็ทอไว้ที่เดิม โอเค ล่าไก่ล่าไก่ เออดีนะเกมนี้ไม่มีความหิวเหมือนไมน์คราฟนะ โอเค ผมจะไปทำเตาเผาฮะ ต้องใช้หิน ขุดหิน มันหินหรือเปล่าอะ โอเคเก็บ หินไม่รู้เปล่าไม่รู้เก็บอย่างเดียวตอนนี้ สลามอีกแล้วทำไมแถวนี้มันสลามมันเยอะอย่างนี้มาสิ ออกไปแม่งโดนเลย มาเลยมาเลยไปไหนไปไหนโอ้สองลุมหนึ่งสองหนึ่งสองลุมหนึ่งสองลุมหนึ่งขี้โกงขี้โกง เก็บก่อนเก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บ เดี๋ยวต้องเอาอันนี้ไปตั้ง โอเค เดี๋ยวเตา ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเตาอยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่ ปึ๊บ วางไว้ตรงไหนดี ผมต้องสร้างบ้านใหม่ด้วยมั้งเนี่ย ปึ๊บ เดี๋ยวซิเตา จะกดคลิกเตายังไงวะเนี่ย เราทำอะไรได้ ก็เป็นธรรมดาใช่ไหมอ๋อ ได้อะไรอีกไหม มีอะไรทำบ้างเอ่ยเกมนี้ น่าจะเป็นเกมที่ใหญ่ อันนี้มันไว้ตกแต่งบ้านได้ไงวะ โอเคมีขวาน ทำ อันนี้อะไรน้ำยา นี่ลงเหล็กอะไรประมาณนี้ น้ำยาต่างๆนี่ดาว อันนี้ชุดเกราะ ชุดเกราะ วับ โอ้โหไม้ไม่พอไม้ในกล่องมีไหม ไม้ในกล่องก็ไม่มี เราต้องไปตัดไม้กันอีกแล้วโอเควิ่งไป ปับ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  เกมนี้เล่นกี่โมง เดี๋ยวก็จะเลิกเล่นแล้วครับผม กระโดดขึ้น จื้อ จื้ออย่าตก ขี้เกียจกระโดดใหม่ ครับ ปึ๊บ ไม้อยู่ไหนหมดวะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ โอเค เก็บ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 โอเค ปึ๊บ ไวเกิน ได้มาเท่าไหร่แล้วเนี่ย75ไม่พอ เราต้องเอาไว้ในบ้านเยอะๆไม้ ตกไอ้ตัดทีนึงนี่ได้มา เยอะนะ ไม่เหมือนไปครับอันนี้ตัดต้นหนึ่งมีแค่5-6 อันเอง5-6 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 อันเอง เดี๋ยว อันนี้ อันนี้อันนี้เก็บไว้ตรงนี้ อันนี้น่าจะแรงกว่าเนี่ย หรือเปล่า มันไว้ทำไร เอาเชื่อ โอ้ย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  จ๋าจ๋า จ๋าจ๋า นี่มาดักแทนที่เดิม ขุดต่อไป โอ้จื๊บ มาได้ไม้แล้ว เดี๋ยวขอวิ่งกลับบ้านก่อนมืดแล้วโอ้ยเดี๋ยวซอมบี้มาครับซอมบี้ ซอมบี้อย่าเพิ่งมานะ ปึ๊บลงปึ๊บวิ่ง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  รถโอ้โหติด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 แน่ เอ้ย เดี๋ยวไฟอยู่ไหนเนี่ย มืด เดี๋ยวขอไฟ ปึ๊บไม่สว่าง นี่กับบ้านนี่ บ้าน ไหนเอาของเก็บ เอาอันนี้เก็บไว้ อันนี้ช่วยอะไรไม่ได้ เก็บ เข้ากล่องครับ เอา ชุด นี้ นี้ไหนดูสิมันใส่ยังไง ใส่อยู่ มีเกาะแล้ว มีเกาะแล้ว เท่เลยคราวนี้ โอเคนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ ใครชอบกดไลค์ด้วยแล้วกันนะ